ก็ไม่เอาครับใช้เทคนิคมาก่อน้
โอ ไอ้เชี่ยนี่ไม่ป่าแม่งโอ้ย ตัดตอดกูจังเลย
อ้าพี่ทีนมันใส่ของว่างเหมือนกันว่ะเห็นไหม
โอ้ยโอ้ยตายแล้วน่ะทำเป็นเข้ม ไม่ใช่มันนะกูเนี่ย
ทีนผมโดนทำร้ายผมโดนแม่ทัพแห่งน็อกซัสทำร้าย ก็เป็นแค่บอยตัวเล็กๆตัวหนึ่ง
โอ้ย รำคาญรำคาญ เงี้บู บูเงี้
พี่ทีมว่าไง พี่ทีมว่าไง
กูไม่เข้าใจว่าตอนกูข้ามมันกูแฟดทำไมกูอาจจะแฟดลบ auto attack มันไม่ให้มัน auto attack ได้ก็ได้นะ เฮ้ย
ถ้าไม่มีก็คือดิว นอนดาเลียนะ
ไม่ไอ้นี่ไปซิกซิก
ซีไอ้เหี้ยเหี้ยไททันสัตว์ป่าไอ้เหี้ย
ซาซาเกโย
ซารู
พอแล้ว เลิกบวก เสียเวลา เอาสายแบบ save energy หรือว่าสาย
ดันมา
แรงไปเลยดีกว่าวะ
แรงไปเลยเอาโบยแบบดาเลียหายไปเลยอะ พอได้ไหม
มันมาอีกแล้ว
ไปดิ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 
ไม่ได้บูอ่ะ
มา
ได้เอากลาง
ถึงแล้ว เอาดิเนี่ย ตาล
โน่นโน่นโน่น มันห้าจะแตกนะ
ต้องตาย เออ
ยำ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 
เอ๊ะ
เอาสอง stack แต่ทำไมไม่ได้เหรอต้องตายก่อนเหรอ อ่ะพี่ทีน
ไอ้เชี่ยนี่อ้าว เอาให้ตาย
ทีนึง ทีนึงเออ
โอ้แล้วกูเป็นเหี้ยกูไม่ไปแก๊งเลนตัวบางๆกูไปแก๊งเลนที่มีแทงอยู่นะ
นั่นสิผมก็งงกับพี่เหมือนกัน
ใช่
เทคนิคลับไงของดีจาเรา
พี่คนที่ชาติเราไม่
จะให้ไปแก๊งล่างเหรอล่างอยู่กันเหรอจะให้ไปแก๊ง
ไม่ไม่ไม่ถึงเซ็ต
เทคนิคลับของนินจาเรา
<laughs> ไปแล้วเซ็ตกลับไปแล้ว
ไม่
มึงจะ
มาปักวอร์ดเฉยๆเนี่ย
อ๋อแล้วไป ผมไม่มีมานา
ต้องไปด้วยใช่ไหมเซฟมึงใช่ไหม
ใช่ กำลังไปเหมือนกัน
เอาดี
ไปเลย
โดด สู้ skill เออ
กำลังไป เคาน์เตอร์สวย
มันต้องตาย เออ
โอ้
เมื่อกี้ไม่รู้ด้วยตัวเองจะกระโดดอ่ะ <laughs> งงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว
ผมรีบกลับบ้านเลย
ไอ้เหี้ยนี่ได้หลับขาด
<laughs> ขี้รำคาญ ไอ้ผมเก็บ teleport ไปเนี้ยมากินมังกร
มึงดูนี่กูด้วยความ ด้วยรักและฟักอยู่
โอ้แฟดเลยเหรอ ไม่ตายหรอก ผมขอโทษ
เออกูไม่น่าเข้ามาจริงๆอะ
อ๋อแดกได้เหรอ
ได้
ผมเรียนตี
เฮ้ยเซตเอาเรื่องว่ะ
ไอ้พี่ตีนิดเดียวตอนเดียวกูเด้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โนมานะ กิฟมี่มานะ
อ่ะแล้ว
เฮ้ยมาใครมา
โอ้
อาม
นะ
กูว่ากูมีเก้าหางว่ะ
เออ
อีเซโนเซ <laughs> เวลากูกดโยมูอะแล้วก็ให้นิ้วใส่ซาวไงอีเซโนเซ โบคือโฮโฮนะอีโบคือลาวาเอ้า
บ้านโบ รอได้เดี๋ยว
W อ่ะเย่ละ
พนักไม่พอ โอ้
อีเซโนเซ ขอบคุณ
ตอนนี้ยังคิวไม่ได้เลย
ตัวสุดยอดแทง
โอ๊ยอ้าว
ยาม
ลืมดูข้างหลัง
ไม่กินได้สักปากไปไปแล้ว เอากินมังกรก่อน
ฮึบ เอ๊ะฮึบแปะ มันจะอาคันชิป เนี่ยแล้วก็
โอ้ย นี่ assist เลยเออ
เอล เอออย่าให้มันกลับเอล
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรบ้าง
ยิน I need healing Hey bro
กลับไปกลับไป
โอ้โอ้เห็นอะไรใช่ไหม
ปึ๊บ ดึงตัวนั้นแหละถูกต้องละ
แค่นั่นแหละถูกต้อง
<laughs> ดึงตัวนั้นแหละ
เฮ้ย เขาคิดผิดแล้ว
ตัวบางอยู่ไหนหมดวะ อุ้ยยูเดียยูเดีย นี่ตัวนี้ก็ได้ ไม่มีเดทมาก
กูอยากกินมึงกูจะกินมึง
สวย เฮ้ยยะอีเซโนเซ ขอบคุณ ดูนี่
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ถ้าดาวกระจายโดนก็จะไม่ตายอะนะ
แค่ส่งอะไรอ่ะ
เออ
อะไรวะ ก็มี control นะ
ขอกินหน่อย
ส่งมา
ให้
ไปละ
จูดับ10ให้ดับ5มันมากกว่า5ดีกว่า
แล้วกูเดทมาร์กทำไม แล้วกูเดทมาร์กทำไมเนี่ย โอ้
โอ้ย โอเคไปความจริงกูอยู่นี่หว่าเก็บไปเลย
โอ้ You are my friend <laughs> โอ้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 
ไม่ต้องมาตี control ward กูไอ้วอร์ดกู ตีผมมาแล้วคาทูหมดแล้ว
You are my friend โอ้ โอ้
โอ้ทำได้แล้ว
นายน่ะ ก็เป็นฮีโร่ได้นะ โอ้ย
เฮ้ย ดี ทันทีแรกก็หลงค่ะ เอาแฟดทะลุตะเกียง อย่าไปกลัวผมนำเอง ผมนำเอง ผมนำเอง แดก <laughs> อ้าวพี่ดีช่วยด้วยช่วยด้วย
กูช่วยมึงอยู่กลับมาคุรมะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่นะคุรมะ
พี่ชายพี่ชาย
ว้าว
มันมาผมก็บอกเมื่อกี้